มาแล้วฮะเชือกมาแบบสโลโมชันฮะเป่งกันได้ครับแล้วเข้าสู่ดงซอมบี้ยังไงและเตะซอมบี้กระจุยกระายหายไปแลวเตะปิวไปนู่นเลยฮะเอาเลยฮะคุณผู้ชมฮะยนดีต้อรับกับอีกครั้งกับเกมทอ t o เตอร์ครณผู้ชมทอร์เตอร์กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้ครับหลังจากที่พาร์ทที่แล้วนี่เราได้ทําการสร้างยูนิตใหม่ที่ชื่อว่าหน่วย MGL ไปหรือว่าหน่วยปืนยิงระเบิดไปนั่นเองนะฮะรีดูว่า ทำให้แก๊งเนี่ยของแอนตี้ซอมบี้เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมายิ่งนักรวมถึงการที่เรานเนี่ยเพิ่มความสามารถให้แก่นหน่วยโลข,ของเรานะด้วยการถือปืนลูกซองนั่นเองนะฮะรีดูว่าตอนนี้เนี่ยหน่วยต่อต้านซอมบี้ของเรานะเนี่ยแข็งแกร่งยิ่งนักแต่ยังไม่พอเพราะว่าในวันนี้ฮะผมเนี่ยได้แอบไปอ่านคอมเมนต์มานะฮะรีดดูว่ามีหลายคนเนี่ยรีเควสต์กันเข้ามามากมายว่าอยากจะได้หน่วยแอนตี้ซอมบี้ที่เป็นการโจมตรีระยะใกล้บ้างนะฮะหรือว่าการโจมตรีระยะประชิดนั่นเองนะฮะบอกเลยว,ว่าในวันนี้ฮ เราจะสร้างหน่วยแอนตี้ซอมบี้สายโจมตีระยะประชิดกันพร้อมกันอยังฮะถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ด้วยนะเอาละลุยกันเลยในยุคสมัยของการแพร่ระบาดของเชื้อซอมบี้อาวุธที่ดีที่สุดในการใช้งานนั้นจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากดาบคาตานะจริงไหมคุณผู้ชมเอ้ยผมว่านะเว้ดาบคาตานะเนี่ยเป็นอาวุธที่ดีมากๆในการต่อต้านซอมบี้หรือว่าเราเอาเอา เป็นไม้เบสบอลดีวะคุณผู้ชมฮะถ้าจากการวิเคราะห์แล้วเนี่ยอาวุธโจมตีระยะใกล้ที่ดีเนี่ยนะมันควรจะทําได้หลายๆอย่างจริงไหมถ้าสมมุติว่าเป็นไม้เบสบอลเนี่ยมันอาจจะได้แค่ฟาดได้กระทุ้งแบบเบาๆซอมบี้เนี่ยอาจจะแค่หัวแบะหรือว่าบางตัวเนี่ยอาจจะถึกอาจจะใส่ชุดป้องกันอยู่อะไรแบบนี้อาจจะไม่ตายก็เป็นได้ฉะนั้นฮะอาวุธที่ดีผมมองว่ามันควรจะเป็นดาบคาตานณะนั่นเอง เพราะอะไรที่ดาบคาตนะมันถึงดีอย่างนั้นหลหระมันสามารถใช้ดาบในการจ้วงแทงได้รวมถึงการใช้ดาบเนี่ยในการฟาดฟันนะฮะหรือว,ว่าดาบคาตนะเนี่ยถือเป็นดาบที่คมในระดับหนึ่งสามารถฟันอาจจะฟันอุปกรณ์สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันของซอมบี้เนี่ยให้ขาดครึ่งได้นั่นเองซึ่งจริงๆไม่ใช่อะไรฮะคุณผู้ชมฮะผมชอบมันนั่นเองเนะฮะเอาละต่อไปฮะด้วยการที่เขาเนี่ยเป็นหน่วยโจมตีระยะใกล้เนี่ยเขาควรจะมีอ ความสามารถสักหน่อยงดีไหมจริงไหมการที่เขาถือดาบคาตานะนั้นเนี่ยมันจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเขานั้นไม่ใส่โปรเจกไท่บล็อกนะฮะเพราะว่าดาบเนี่ยเราสามารถเอามาปัดป้องกระสุนได้แต่จะว่าไปเอามาปัดป้องอะไรว่าอ๋อปัดป้องฮุกเกอร์กับ เนร์นั่นเองนะฮะและเราควรจะใส่ท่าโจมตีให้เขาไปด้วยนะฮะเรจเจสปินส์ลไปเลยนะฮะเพราะว่ามันเป็นการพุ่งเข้าไปโจมตีอย่างรวดเร็วผมคิดว่ามันนี่จะเพิ่มความสามารถให้แก่การโจมตีระยะใกล้ของเราได้ดีมากๆครับผมเนี่ยจะใส่ท่าหลบหลีกของโชกุนให้เขาด้วยนะฮะรีดดูว่าเขาเนี่จะต้องเก่งมากๆอย่างแน่นอนไปเอาละมาแล้วเจอใครพุ่งเข้าไปปาดพุงะฮะแล้วก็โดดหลบออกมา แล้วฟาดเข้าไปโดนต่อยสวนออกมานะฮะเรียกว่าล้มลงไปแต่ไม่เป็นไรกระโดดหลบแบบโชกุลแล้วฟาดเข้าไปที่กลางหน้าผากน,นะฮะเรียบร้อยล่วงอาวุธตกแล้วปาดเข้าไปด้วยเลเจสปินสแลทนะฮะเรียบร้อยตายเกลี้ยงะฮะจะว่าไปเนี่ยถ้าเราใส่เฮอริเคนสแลทไปเนี่ยมันจะกลายเป็นดาบพิฆาตอสูรเกินไปประวะคุณผู้ชมฮะมันอาจจะเอ่ออาจจะเวอร์เกินไปนะสำหรับหน่วยทหารนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันไป โอ้โหไดโอนุเสร์พุ่งมาเต็มเลยป่าไดโนุเสร์ตายไปมีการเคลื่องระเบิดโดนกัดขาเข้าไปนะฮะเรียบร้อยครับไม่ได้ใช้ท่านะโ,โหแล้วดูฮะไดโนุเสร์คงหิวมากน่าจะลากสมไปกินต่อฮะเอาเป็นว่าผมเอาเฮลิเคนสลัออกก่อนกันลวกันนะฮะคุณผู้ชมฮะไว้ถ้าสมมติว่ามันอ่อนเกินไปจริงๆเนี่ยเราค่อยนำมันมาใส่แล้วเออถือดาบอะไรของมันวะเนี่ยค่าสถานะของเขาเป็นยไงดีฮะคุณผู้ชมฮะ เลือดเอาไปเลย500นะฮะแล้วก็ Movement Speed ผมให้เป็น2 Attack Speed ผมให้เป็น2นะฮะรวมถึง d a m a g e ผมให้เป็น 2. เรีเรไดว่าเจ้านี่เนี่ยจะต้องเก่งกว่าซอมบี้อย่างแน่นอนฮะไหนลองดูซิอาจจะดาบควาหลังล้วพุ่งเข้าไปป่าเรียบร้อยตายหนึ่งโดนพุ่งเข้าใส่กระโดดหลบได้และโดดควงสวรคร์และกระโดดแทงวิ่ไม่ทะลุก่อยอย่างนั้นหรอกระโดดถอยหลังมานี่ไงหลบซ้ายและแทงอีกตัวหนึ่งกระโดดถอยหลังออกมา กระโดดเข้าไปเข้าไปอืมอันนี่มันมือแล้วอุ้ยมันเต่ออกมาฟาดเข้าไปตายไหมไม่ตายใส่เกาะแบบนี้ตัดแขนขาดไปเลยฮะเป็นไงโหดเทียมอมหิตฮะเอาล่ะต่อไปนะฮะเรามาดูที่การแต่งตัวกันบ้างนะฮะด้วยการที่เขาเนี่ยอยู่หน่วยต่อต้านซอมบี้ใช่ไหมเราเนี่ย ไม่ควรจะให้หลงยุคจนเกินไปนะอาจจะแบบไปเป็นซามูไรมันก็จะ,ะไม่ค่อยเข้ากันอนะจริงไหมเอาละคุณผู้ชมฮะผมเนี่ยทำการแต่งตัวให้เขาเป็นที่เรียบร้อยนะก็เป็นหมวกอาวุธชุดเกราะคล้ายๆเดิมนะฮะแต่ผมเนี่ยใส่หน้ากากกันแกส๊สให้เขาด้วยเพื่อ,อเพิ่มความเท่เขาร่วมถึงนะฮะรีได้ว่านี่คือสนับมือของกาดิเอเตอร์นะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยจะต้องออกไปรบกับซอมบี้ใช่ป่ะถ้าสมมุติเรามีเกราะมือแบบนี้เนี่ย มันอาจจะกันการกัดของซอมบี้ได้ดีก็ได้คุณผู้ชมเอาล่ะเดี๋ยวเอเวเอขอแต่งสีแป๊บหนึ่งนะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะชุดเสร็จที่เรียบร้อยนะเราเนี่ยจะให้กล่องเขาเนี่ยสีออกสว่างๆหน่อยนะฮะกึ่งกึ่งสะท้อนแสงไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่านะฮะเขาเนี่ยจะต้องโจมตีระยะใกล้กับซอมบี้ใช่ปะเพื่อนของเราเนี่ยจะได้มองเห็นชัดๆไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเขายิงโดนกันเองไว้ซึ่งถามว่าเกี่ยวไหมก็ มันคงช่วยอะไรไม่ได้มากหรอกนะแล้วก็เปลี่ยนสีด้ามดาบสมุไรของเราสักหน่อยนะให้มันเป็นสีดำโอ้โหเรียกได้ว่าโคตรเท่นี่แหละคือหน่วยพิคาตสอมบี้ที่แท้จริงละจะว่าไปเนี่ยคุณผู้ชมฮะเราจะตั้งชื่อหน่วยนี้ว่าอะไรดีววะผมขอตั้งไว้เป็นสมุไรแมนไปก่อนก็แล้วกันนะฮะใครเนี่ยที่สามารถคิดชื่อเท่ๆได้เนี่ย คอมเมนต์กันมาด้วยนะหลังจากการฝึกหนักมาแรมเดือนหน่วยต่อต้านซอมบี้พิเศษได้ถูกฝึกออกมาเป็นที่เรียบร้อยเออจะว่าไปคุณผู้ชมฮะผมได้แอบทําการปรับหมวกของเขานิดหน่อยนะฮะก็เออหมวกอันเดิมเนี่ยสีมันเพียเพ้ยนไปนิดนึงนะฮะและในคราวนี้ฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะฮะความสามารถของเขาเนี่ยจะเป็นของจริงหรือเปล่าเอามาต่อสู้กับหน่วยโปรเทคเตอร์ก่อนแล้วกันนะนะเอาละไปมาแล้วฮะ วิ่งเดินเร็วมากเดินเร็วมากเดินเร็ว2นะฮะแล้วพุ่งเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยปาดเข้าไปนะฮะร้มไป4แต่ยังไม่ตายแล้วโดนโล่ทับกะโดดหลบถอยหลังมาพุ่งเขาใส่ปาดลงไปร่วงไปอีก2ยังไงเอาลุกขึ้นมาร่วงเป็น2แทนแล้วปาดเข้าไปหนึ่งร่วงเป็น3แทงอีก1ร่วงเป็น4อุย้ย1ดาบหนึ่งชีวิตคุณผู้ชมฮะร่วง5้าร่วง6ลุกขึ้นมาเร็วเข้านี่ฮะอุย้ยถ้ามันจะสู้ซอมบี้ไหวป่ะวันนี้คุณผู้ชมฮะ มาแล้วฮะลุกขึ้นมานี่ไงปาดอุ้ยปาดทีเดียวตายคู่ถือว่าทําได้ดีผมว่านะเว้ยมันต้องลองงัดกับอัศวินของเราสักหน่อยดีกว่าฮะไปดูกันมาแล้วครับเดี๋ยวรุ่งพุกแรงพุ่งเข้าไปฟาดแล้วก็โดดถอยหลังหลบมากระโดดเข้าไปและถอยหลังหลบมาทีและนายอัศวินพุ่งเข้าไปฮะหลบได้ชูดาบขึ้นฟ้าแล้วฟาดลงไปติดโลดหรือเปล่าไ,ไม่รู้แต่ได้ยินเสียงจุงจกจักจุกจักแทงเข้าไปที่หลังเรียบร้อยครับ อสวินร่วงไปเป็นที่เรียบร้อยถ้าอย่างนั้นแล้วก็มันถึงเวลาของเดอะคิงแล้วสินะเอาละแกจงไปรอบสังหารเดอะคิงเดี๋ยวนี้ไปฮะมาแล้วครับเดินมาแล้วเดินมาแล้วพุ่งมาแล้วอจุบพุ่งเขาใส่ฟาดไปหลบได้ฮะหลบดาบเดอะคิงที่พุ่งลงมาจากหัวเดอะคิงฟาดอีกทีนึงกระโดดถอยหลังหลบได้อีกทีกระโดดถอยหลังไปและเดอะคิงมายามฟาดออกมาฉีกตัวซ้ายหลบไปฮะแล้วตอนนี้ล้มลงไปโดนฟาดไปหนึ่งทีแล้วยังไงต่อตายหรือย,ยังตายเป็นที่เรียบร้อยครับ อ่อนเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยผมว่าด้วยการต่อสู้กับเดอะคิงเนี่ยมันวัดอะไรไม่ได้คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาลองสู้กับซอมบี้ตัวแรกกันเลยไปมาแล้วครับซอมบี้ลูกกระจอกนะฮะที่สามารถกัดได้เทั้นเดี๋ยวทำไมมือซอมบี้มันใหญ่ๆฟาดเข้าไปเรียบร้อยครับแบบสโลโมชั่นฮะตายไปแล้วฮะแต่ซอมบี้มือมันใหญ่จริงๆนะคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้เนี่ยแล้วถ้าซอมบี้3ตัวล่ะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้เนี่ยซอมบี้ตัวเดียวเนี่ยมันฟันทีเดียวตายอยู่แล้วนะฮะและคราวนี้สารตัวฟาดไปหนึ่ง กระโดดถอยหลังซอมบี้กัดไม่เดือกัด,ด,ด,ดเป็นแล้วโดนแล้วโดนดูเลือดเป็นที่เรียบร้อยกระจุกกระจับกระจุกกระจับเรียบร้อยตายฮะผมว่านะเว้ยความโหดของซอมบี้เนี่ยคือการกระโดดกัดเมื่อไหร่แล้วก็เขาจะตายเมื่อนั้นนั่นเองครับเรียกได้ว่าพลังการหลบของโชกุนอาจจะยังไม่พออย่างนั้นเหรอไหนลองมาสู้กับเจ้าซอมบี้ V2 ซิซอมบี้ V2 สเนี่ยเรียกได้ว่าแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมานะอาจจะโดนฟันทีเดียวไม่ตายไปดูกัน พุ่งเขาใส่ฟาดเข้าไปซอมบี้ตายไหมอุ้ยทีเดียวตายเลยเหรอก็ถือว่าทําได้ดีนะเนี่ยไหนลองบู์สิกระโดดมาแล้วบูร์และยังไงฟาดไหมอุ้ยกระโดดหลบได้บูร์พยายามกัดบูร์พยายามกัดแล้วยังไงฟาดเข้าไปกลางหัวโดนดูดเข้าไปเรียบร้อยระเบิดบึ้มแต่ไม่ตายฮะถือว่าทําได้ดีฮะแล้วถ้าเป็นฮุกเกอร์ล่ะเอาละคุณผู้ชมฮะมาแล้วครับฮุกเกอร์ฮุกมาโดนเอาดาบปัดได้ฮะแล้วพุ่งเขาใส่ฟาดเข้าไปแล้วโดนดูดเลือด แต่ยังไงหลบได้ไหมหลบออกมาและฮุกเกอร์ตายไหมฮุกเกอร์ตายว้ยคุณผู้ชมฮะอยแสดงว่าเขาสามารถหลบหุดเลือดได้นะอืมก็ถือว่าดูดีเป็นอะไรที่โอเคแล้วถ้าเป็นเนิร์สละ่ะเอาละคุณผู้ชมฮะเนิร์สปายาเข้ามาแบบรัวๆฮนะเรียกรู้ว่าปัดไม่หมดฮนะรัวเกินแล้วสะดุดล้มกันเลยทีเดียวเรียกรู้ว่าเมายาอยู่ฮนะเอาล่ะเดินอ้อมเดินอ้อมมันเป็นแผ่นอนันล้มแผนอัล้มแล้วปัดเข้าไปเรียร้อยม,อมือนอีกมื่นอีกจะทำไหม จะถึงไหมเออ,อแค่ลุกยังยากเลยคุณเจ้าเดินไปไหนแล้วอยู you <know> ่โน่นมันยิงมาแล้วอยว่าแนละ้ววันนี้ไม่ถึงตัววันนี้ไม่ถึงตัวแน่ๆเอาละเอาละเอาละฟาดเข้าไปไม่โดนฮะนี่งไงปาดเข้าไปหนึ่งทีโอ้ยยิงรัวแบบนี้จะว่าไปตายอย่างเนี้ยเฮ้ยเดิดเนื้อไม่ล้นเลยเหรอโอ้โห หน่วยซามไรแมนของเราดับดิ้นไปแล้วฮะเออถ้าเป็นแฮงเกอร์เนี่ยน่าจะสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะเดี๋ยวเรามาลองหน่วยชาร์จซอมบี้ของเรากันนะมาแล้วครับเอาถงฟาดหน้ามันอุอ๊เอโดนปาทีเดียวตายเลยอย่างงั้นเหรอเอาละตอนนี้เนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่ทําให้ผมรู้แล้วนะฮะว่าควรจะปรับอะไรนะ,ะสิ่งแรกเนี่ยผมคิดว่าควรจะเอาแวมไพร์ไบต์เนี่ยออกไปซักสกิลหนึ่งนะฮะเพราะว่าการที่ใส่ไปสองสกิลเนี่ยมันจะส่งผลทําให้ซอมบี้ของเราเนี่ยค่อนข้างกัด รุนแรงมากๆนะฮะเออใช่มันโกงเกินซอมบี้วีของเราเนี่ยก็ต้องเอาออกด้วยนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเก่งเกินไปนะฮะและผมเนี่ยก็จะมาเพิ่มความสามารถให้แกนหน่วยสมุไรวอลเลเยอร์ของเรานะฮะด้วยการใส่เรจเจสปินสลัดเข้าไปอีกหนึ่งสกิลก็คือเราเนี่ยสามารถปาดได้2ครั้งนะฮะและผมก็จะใส่สิ่งที่เรียกว่าสกิลหลบหลีกเพิ่มเข้าไปอีกสักหนึ่งสกิลดีไหมอืมเอาเป็นเจสเตอร์ดีกว่าเป็นสกิลการตีลังกาหลบของเจสเตอร์นะฮะมันจะทําให้เจ้านี้เน น่าจะเก่งยิ่งขึ้นครับไหนลองดูสิปาดเข้าไปยังไงฟาดเข้าไปอุ้ยไม่โดนได้ไงเดี๋ยวโดนต่อยหมัดเดียวตายเลยอย่างนั้นเหรออ๋อโดนเทควันโดต่อยนะฮะเอ้หรือว่าเราใส่สกิลของเทควันโด,ดดีนะโอเคคุณผู้ชมฮะผมตัดสินใจแล้วเพิ่มเลือดให้เขาเป็น800ก็แล้วกันนะฮะแล้วก็มูเมนต์สปีดเป็น3แอทแทคสปีดเป็น 3ไปเลยนะฮะแล้วก็ดาเมจคูณ3ไปเลยเอาให้มันแบบว่าเก่งๆไปเลยฮะผมว่านะเว้ยเอาเรจเจ็บสปินสลออกแล้วใส่เอนเรแทนดีกว่านะฮะท่านี้เนี่ยมันจะทําให้หน่วยสมุไรายของเราเนี่ยถึกขึ้นและโจมตีได้เร็ว,รวยิ่งขึ้นนะผมคิดว่านะไหนดูซิมาเลยนี่ไงปาดเข้าไปแล้วเอาล้มลเฉยล้มลเฉยลุกมาหมุนตัวเลจเจ็สปินสลโดนไล่กัดแบบนี้มาแล้วครับเอเรว่าจะเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ ผมใส่อะไรไปวะทําไมมันมีไซโคน่ขึ้นมาวะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวนะมันจะโกงไปบ้าวะถ้ามันมีไซโคนอะ่ะผมใส่แค่เลจจ์สปินสลัดเอาว้หรือว่าพบว่าท่าเลจ็์สปรินสลวะเฮ้ยมันคือท่าไม้ตายลับของหน่วยต่อต้านซอมบี้งั้นเรอต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรากาลังสร้างหน่วยต่อต้านซอมบี้นะฮะคุณผู้ชมฮะไม่ใช่สร้างยอดมนุษย์นะฮะฉะนั้นเนี่ย อย่าให้โกงเกินไปฮะผมว่านะเว้ยผมลองใส่เทควันโดคลิกไปดีกว่านะฮะริ้ว่ามันเป็นท่าโจมตีที่รุนแรงมากๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันออ้ยยมาแล้วโดนยิงปัดได้และเตะไปเตะ2ปาดเตะอุ้ยริโน้ว่ามีทั้งเตะทั้งฟันนะครับผู้ชมฮะมถ,ถือว่าทําได้ดีและดูฮะโอ้โหเตะเข้าไปเข้าหน้าและฟาดแล้วเตะไปอทีถือว่า ตอบโจทย์มากๆนะฮะสำหรับเทควันโดคลิก oh ในครั้งนี้นะฮะและผมเนี่ยจะเพิ่มแอตแทคสปีดของเขาเนี่ยเป็น8ไปเลยนะฮะไหนดูซิว่าเขาจะตีเร็วแค่ไหนฮะชึบนี่ไงวิ่งเข้าไปเตะก่อนเลยแล้วโดนหอยจะโดนหอยกัดแล้ววิ่งเข้าไปฟาดฟาดเตะฟาดฟาดเตะโอ้โหผมบอกเลยนะว่าเขาจะต้องเก่งมากๆอย่างแน่นอนคุณผู้ชมฮะเอาละภารกิจแรกของแกจงจัดการซอมบี้6ตัวนี้ซะไปมาแล้วคุณผู้ชมฮะคงก็ไป เตะก่อนเลยโอ้โหซอมบี้กระโดดกัดแลแ้วเตะลุกขึ้นมาฟาดเล้ไอโดนกัดคออีกแล้วแล้วอุ้ยหลบออกมาได้แล้วเตะเข้าไปเรียบร้อยซอมบี้ล่วงแล้วโดนลุกขึ้นมาเตะซ้ำโอ้โหถือว่าเป็นหน่วยพิฆาตซอมบี้ที่ดีมากๆคุณผู้ชมฮะโอ้โหรู้ว่าผมนี่ตื่นเต้นกับมันมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาลองเป็นซอมบี้ธรรมดาสัก3ตัวและซอมบี้ v ีสสัก1ตัวดีกว่านะฮะไปเอ้ย2ตัวไปเลยพร้อมไปมาและะ้ว ซอมบี้วีสองไม่ได้ถึงขึ้นแลแ้วเตะเข้าไปหนึ่งหนึ่งฮะและโดนดูดเลือดก,กระดดโดดลออกมาแล้วฟาดเตะซอมบี้วีสองที่ล้มอยู่และเตะซอมบี้วีหนึ่งที่กระโดดอยู่และตายหมดเกลี้ยงฮะเอาละคราวนี้ฮะผมจะลองใส่บูมเมอร์เข้าไปตัวหนึ่งนะฮะมา้วครับบูมเมอร์กระโดดเข้ามาไม่โดนและซามูไยมันถือดาบอะไรของเขานะน่ะแบบนี้จะฟันยังไงและฟาดร่วงไปสองไปสามนะฮะแล้วตอนนี้เตะร่วงไปหนึ่งเหลือบูมเมอร์เตะบูเมเออร์ตายและระเบิดเบิ่มไปฮะ และเขายังรอดอยู่นะครับเพราะว่าดาบยังจับอยู่นั่นเองรีดดว,ว่าสามารถจัดการได้และคราวนี้ฮะลองใส่ฮุกเกอร์เพิ่มไปหนึ่งตัวไปดูกันไปเทุกเกอร์จับได้นี่เขานี่แพ้อย่างแน่นอนครับแล้วมาแล้วฮะเชือกมาแบบสโลโมชันฮะเป่งกันได้ครับแล้วเข้าสู่ดงซอมบี้ยังไงและเตะซอมบี้กระจุยกระจายหายไปแล้วเตะปิวไปนู่นเลยฮะและมีการระเบิดของบูมเมอร์มาโดนลากกระชากเข้าไปและเอ็นเรทเพิ่มขึ้นมาแล้ว สู้กับบูเอสู้กับฮุกเกอร์อยู่ยังไงฮุกเกอร์ร่วมไปเป็นที่เรียบร้อยเอาแล้วคุณผู้ชมฮะถือว่าเก่งมากๆนะฮะคราวนี้ผมใส่เจ้าซอมบี้ชาร์จทงไปด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันฮะ พุ่งมาแล้วโอ้โหอย่างเร็วแล้วฟาดเข้าไปก่อนเลยหมุนควงสว่านกระโดดถอยหลังมาโดนระเบิดบึ้มเข้าไปของบูมเมอร์และตอนนี้ครับโดนลุมกัดเรียบร้อยฮะพ่ายแพ้ไปนะฮะอุ้ยซอมบี้สตัวลุมกัดอย่างรุรรนแรงมากๆฮะถือว่าโอเคไหมคุกเจ้ามหน่วยต่อต้านซอมบี้ระยะใกล้ของเรานะฮะเดี๋ยวเรามาลองของจริงกันดีกว่านะครว่าถ้าสมมติเราวางเขาเนี่ย พร้อมกับหน่วยต่อต้านซอมบี้อ,อื่นๆเนี่ยมาประทะกับซอมบี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างฮนะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมกลัวอย่างเดียวของหน่วยต่อต้านซอมบี้คือ,อไรรู้ไหมฮะคุณผู้ชมฮะคือมีคนทรยศ์ที่ชื่อว่าหน่วย MGL นั่นเองนะฮะมันชอบยิงโดนพวกกันเองเว้ยยิ่งกว่าหน่วย M16 อีกนะฮะและคราวนี้นะฮะเรามาดูกันว่าหน่วยกองทัพซอมบี้ของเรานเนี่ยจะสามารถจัดการหน่วยต่อต้านซอมบี้ที่เราได้มีหน่วยซุปไรเพิ่มขึ้นมาหรือไม่ไปดูกันไป มาแล้วครับบูมเมอร์กระโดดมาตัวแรกเลยนะแล้วฝั่งนู้นกระโดดเข้ามาอีกสองตัวเรียบร้อยโดว์เจเนอเรลโดนบูมเมอร์กัดเป็นที่เรียบร้อยครับแต่ยังไม่ตายละเดือดเดือดเดือดเอาแล้วหนวดสับปะรดประทัดซอมบี้แล้วฮะคราวนี้ครับลจะพุ่งเข้ามาสองตัวเตะซอมบี้ฟิวหายไปพุ่งเข้ามาโอ้โหหน่วยหน่วดต่อต้านซอมบี้สองคนตรงนีนะ้ฮะเรียกว่าโหดเหี้ยมมากๆแล้วเตะซอมบี้ตายหมดเกลี้ยงฮะ เอาดิเอาดิ้วโดนุมช่วยเพื่อนเร็วเข้า้ยเพื่อนโดนลุมช่วยเพื่อนใหญ่เลยฮะแล้วโดนกัดคอไปยังไม่ตายครับแล้วบุกเข้ามาถึงฮุกเกอร์แล้วฮุกเกอร์กระโดดกัดคอแล้วฟันฮุกเกอร์ตายไปแล้วคราวนี้ครับหรือหน่วยพยาบาลมีการเอ็นเรตเพิ่มเข้ามาแล้วฟันหน่วยพยาบาลตายไปเหลือซอมบี้อีกตัวหนึ่งนะฮะพยายามจะพุ่งเข้าใส่หน่วยต่อต้านซอมบี้ของเราและโอ้โหหน่วยสามูไรยําได้ดีมากๆครับตายไปแค่ตัวเดียวเท่านั้นวิณผู้ชมฮะหน่วยต่อต้านซอมบี้มาใหม่เรียกได้ว่าโหดเ้ยมมาากฮคครรวับ เราก็เลยจะใส่แทงเกอร์เข้าไปด้วยนะฮะมาดูกันว่าเขาจะไหวหรือเปล่านะนี่ผมส่งทาหารมันน้อยมากเลยเนี่ยผมนี่ย้ายหน่วยสไนเปอร์มาไว้ตรงนี้เลยคุณผู้ชมฮะเอามาแอบยิงไกลๆไว้ไปดูกันมาแล้วฮะเริ่มแล้วบูมเมอร์กระโดดเข้าใส่และหน่วยสไนไรฮะเอายังไงฟวดเข้าไปหน่วย MGL ยิงปืนหรือยังจะบรรทกปืนขึ้นไฟอีกแล้วครับแล้วปืนปิวไปนู่นเลยฮะตายสิหน่วย MG l อของข้าสไนเปอรไม่ได้เลยอย่างนั้นและแล้วบูมเมอร์ทำได้ดีมากๆครับระเบิดหน่วยเออหน่วยต่อต้านได้โอ้โหกร,กระจายล ตายยังเนี่ยยังไม่ตายละเหลือแทงเกอร์เว้ยแทงเกอร์เอาละหน่วยสไนเปอร์ยิงได้ดีแล้วแทงเกอร์ครับกำลังโดนล,ลุมด้วยหน่วยซอมไบฮะคุณผู้ชมมาแล้วฟาดเข้าไปดิร่วงไป3ไอ้ยร่วงไป2นะฮะและลุกขึ้นมาได้ตัวหนึ่งเอาแล้วเอาแล้ว,ลวยังไงแทงเกอร์ตายแล้วโอ้โห แทงเกอร์ก็เอาเขาไม่อยู่คุณผู้ชมฮะนี่มันชักจะเกินไปแล้วคุณผู้ชมฮะผมนี่เพิ่มหน่วยฮุกเกอร์อีกตัวหนึ่งแล้วก็นางพยาบาลอีกสักตัวหนึ่งก็แล้วกันนะฮะรวมถึงเพิ่มจํานวนซอมบี้อีกสักกองทัพหนึ่งไปเลยก็แล้วกันนะไม่รู้ว่าหน่วยต่อต้านซอมบี้จะไหวไหมแต่ก็ส่วนที่ไหนล่ะเฮ้ยเอาละ่ะไปดูกันมาแล้วฮะเริ่มยิงแล้วมาหน่วยไซเปอร์ฮะยิงจากระยะไกลหน่วย MGL ของเรานะ,ะมีการยิงปืนระเบิดบุ้มบั้มบุ้มบั้ม,มไปนะฮะไม่รู้โดนพวกเดียวเองหรือเปล่าแต่เหมือนว อ่าเอ้ยเอาละมาดูหน่วยต่อต้านซอมบี้ที่เป็นสปรอยกันบ้างนะฮะบุกเข้ามาแบบนี้คนระับบอกเลยว่าเก่งแค่ไหนก็อย่าห้าวนะฮะจำนวนเนี่ยมันมักจะชนะเสมออยู่แล้วแลาา้วมาครับเมื่อเขาเอ็นเรยเนี่ยเขาไม่ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆนะฮะเรีู้ว่าถึกขึ้นเยอะมากๆครับแล้วสุดท้ายก็ตายอยู่ดีฮนะแบทงเกอร์ครับแองเกอร์พยายามต่อสู้นะฮะแต่บอกเลยว่าปืนลูกซองนะ่ะมันแรงเว้ยเอาดินี่ไงยิงลงพื้นไปดิ ยิงลงพื้นขู่ไปดิฮะยังไงและหน่วยสไนเปอร์พปอันยิงอยู่ด้านหลังแลวชน,นเข้าไปฮะหน่วยโล่ปิวไปหนึ่งแล้วพุ่งเข้าใส่หน่วยโล,ล่อีก2ตัวแต่เหมือนว่าจะยังไม่ตายยังถือโล่อยู่ครับหน่วยสไนเปอร์ว่าไงพยายามยิงฮะยิงมาลูกพ่อยิงมันเอาม,มันให้ตายนั่นแหละดีวิชังเกอร์ผมว่าอีกไม่กี่นัดต้องตายอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมฮะเดีย๋ยวเรามาดูฮะทึบไหนลองสุ้อีกกิ๊ก คิดเดียวตายแล้วคุณผู้ชมฮะให้ตายสิไม่น่าไปสิงมันเลยแต่ยังไงมันก็ตายอยู่ดีนะฮะเลือดมันแค่ติดโดนก็ตายแล้วและคราวนี้ครับหน่ยนว,วยสไนปเปอร์นะฮะพยายามยิงนะฮะเดอะเนิร์ที่อยู่ไกลๆอยู่นะฮะเรียกได้ว่าล่วงไปหนึ่งและคราวนี้กำลังรีโหลดอยู่ครับกำลังจะยิงเนิร์สุดท้ายนะฮะเอาแล้วจะตายแน่ถ้าจะบอกให้นะยิงสิเฮ้ยนี่ไงยิงใส่ศพไปนะฮะไม่รู้ว่าโดนตัวอะไรหรือเปล่าอุ้ยติ๊กติ๊กทำไมแล้วเนี่ย ไหนดูซิผู้ชมฮะเหมือนว่าเขาจะยิงศพที่อยู่บนพื้นนะเมื่อกี้ฮะและคราวนี้ฮะเรียบร้อยครับตายหมดฮะโอ้ ตั้งแต่มีหน่วยสมุไรามานะฮะหน่วย MGL นี่ดูไร้ประโยชน์ไปกว่าเดิมอีกนะเนี่ยบอกแล้วว่าเมือดันหน้าแห่งนี้จะไม่ยอมให้ซอมบี้แม้แต่ตัวเดียวผ่านเข้าไปได้คุณผู้ชมฮะนี่ฮะเราเนี่ยได้วางหน่วยสมุไรไยไว้เป็นที่เรียบร้อยนะ,ะสามตัวด้านหน้าและมีหน่วยโล่เสริมทับอยู่ด้านหลังพร้อมกับหน่วย MGL นะฮะที่ประจําอยู่บนป้อมปะการของเราพร้อมกับหน่วยสไนเปอร์นั่นเองนะฮะและถ้าเขาบุกเข้ามาได้เนี่ยก็จะมีนะฮะหน่วยสมุไรของเราเนี่ยรอต้อนรับอยู่อย่างแน่นอนครับเออจะว่าไป โอ้โหหน่วย m 1 6นี่ยืนรอพร้อมรบเลยนะฮะมาเรามาวางพลเมืองสักหน่อยนะฮะสามตัวไปก็แล้วกันแล้เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะฮะซอมบี้ของเราเนี่ยจะบุกไหวหรือเปล่าฮะบอกแล้วว่าในการบุกครั้งแรกเนี่ยเราจะส่งไปแค่ซอมบี้ลูกกระจกกับซอมบี้อัปเกรดรวมถึงบูมเมอร์ก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะฮะ มันจะบุกได้สักแค่ไหนไปดูกันไปเอาละฮะเริ่มแล้วฮะมีการยิงออกมาด้วยปืนลูกซองทําให้ซอมบี้กระเด็นตกไปเยอะมากๆนะ,ะแล้วคราวนี้ฮะบุมเมอร์พยายามกระโดดพุ่งเข้าไปใส่เจเนเรลครับแล้วมีการยิงปืนระเบิดใส่มือตัวเองและบุมเมอร์ระเบิดป้อมปะการักระจุยและซอมบี้พยายามกระโดดข้ามไปนะฮะแต่ไม่รู้ว่าข้ามผ่านไม่ได้ะฮะแล้วคราวนี้ครับเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ วิซอมบี้ตดกระพงอยู่และหน่วยสับปะรดของเราพยายามต่อสู้กับซอมบี้อยู่ตรงนี้ตัวเดียวนะฮะพร้อมกับ่วยโลและโดนรุงแบบนี้ฮะจะรอดหรือเปล่าครับผมว่าไม่รอดอย่างแน่นอนและซอมบี้เริ่มบุกเข้ามาแล้วครับหน่วยทงว่าอย่างไงและปลืนยิงระเบิดว่าไงาหน่วย MG มของเรายิงเร็วซอมบี้ันจะถึงนันแต่ทำได้ดียิงเขง้าไปวิ่งซอมบีก้กระจายหายเกลี้ยงนะและคราวนี้ครับหน่วยสับปะรดด้านในฮะพยายามต่อสู้กับซอมบี้ซอมบี้บุกเข้ามาแบบนี้ สู้ได้ไหมสู้ได้ไหมหน่วยโล่ยังไงหน่วยโล่โดนยิงหน่วยโล่โดนกัดตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วคราวนี้ฮะเหลือหน่วย m 1 6ด้านบนนะฮะดูจำนวนที่เยอะมากๆของซอมบี้ทำให้หน่วยต่อต้านของเราไม่สามารถต้านทานได้เลยและคราวนี้ครับมาฮะรุกมาพยายามยิงสู้พยายามยิงสู้เอาโล่ฟาดฮะตายไหมไม่ตายและโดนลุมกัดตายเป็นที่เรียบร้อยครับหน่วยต่อต้านซอมบี้ของเรานะฮะทำหน้าแตกหมดแล้วคราวนี้ฮะซอมบี้พยายามถึงบมาละนี่ไงเจอยิงสวนเข้าไปดีฮะและผ่านแล้วครับ โอ้ประชากรบอกว่าอยากเห็นภาพชัดๆอยากเป็นไทยมุงนะฮะแล้วโดดผู้ชมกี่ไหมไอหน่วยโล่เนี่ยมันต้องหมัดไส้แน่ๆเลยแบบมาอยากไทยมุงอย่างนั้นเหรอรับไป่สั้นกระสุนพิฆาตปุ้งเรียบร้อยกระเด็นตายตรงนี้นะฮะเพื่ออะไรวะนะและคราวนี้ครับยังเหลือซอมบี้อยู่ตัวหนึ่งนะฮะและหน่วย M16 ของเราพยายามยิงแล้วหมายตัวแล้วหมายตัวแล้วมันหมายตัวผมว่าะเวยที่มันเนี่ยซอมบี้ของเราไม่สามารถลุกขึ้นได้เนี่ยเพราะว่า ไอ้หน่วยโล่ของเราเนี่ยน้ำหนักมันมากเกินลยคือพูดง่ายๆว่าไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ฮะคุณผู้ชมาเดี๋ยวเราต้องช่วยเออเจ้าเอาแล้วอยากจะห้าวเอามากๆเอาละผมเนี่ยต้องช่วยเอจอจ้ะจบแล้วเหรอเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคราวนี้มันลดจํานวนเหลือสัก60ตัวก็แล้วกันเมื่อกี้90นะฮะลดไป30ไปดูกันสมมาแค่ซอมบี้ลูกกระจกเท่นานั้นานะแล้วดูฮะ อูปืนลูกซองทำประโยชน์ได้ดีมากๆนะยิงแล้วก็เดินร่วงไปแล้วมานะหน่วยสมูไรบุกออกมาต่อสู้แบบนี่เรียบร้อยครับแล้วโดนปืนลูกซองกันเองหรือเปล่าไม่รู้นะแต่หน่วยสมุไรลากซอมบี้ร่วงตายแบบนี้เรียบร้อยแล้วพยายามบุกทะลวงมาหน่วยสมูไรสองตัวร่วงไปหนึ่งหรือเปล่าครับตายไปหรือเปล่าตัวนี้ตายไหมตายไปแล้วฮะเออีกเนนัคราวนี้โดนมารุมมาตุ้มแบบนี้น่าจะรอดยากเขาพยายามเอาดาบฟันอยู่แล้วโดนรุมอยู่เอาดาบกระแทก เอาดาบมาแทะโดนกัดคอและร่วบไปที่เรียบร้อยดาบตกฮะและคราวนี้ฮะซอมบี้พยายามบุกเข้ามาแต่บุกไม่สําเร็จะฮะเอาเฮ้ยเหลือตัวนึงเหรอเมื่อกี้เอาละเรียบร้อยฮะผมว่านะเว้ยเราต้องเพิ่มหน่วยสมุไรเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วล่ะไม่งั้นเนี่ยมันต่อสู้ไม่ไหวอย่างแน่นอนคุณผู้ชมฮะคราวนี้ฮะเพิ่มหน่วยสมุไรามาเยอะขึ้นนะฮะรวมถึงซอมบี้ที่เราจะใช้เนี่ยก็ควรจะเยอะขึ้นด้วยจริงไหมเอาละเอาเนิร์สมาตัวหนึ่งฮุกเกอร์มา2นะฮะ รวมถึงซอมบี้ชาร์ตเดี๋ยวเรา,เาใส่ไว้ระหว่างทางสัก3ามตัวไปเลยก็แล้วกันเอาละคุณผู้ชมฮะเรียกได้ว่าคราวนี้เนี่ยซอมบี้มาครบองค์เป็นที่เรียบร้อยนะแต่ขาดแค่แทงเกอร์เท่านั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะไปมาแล้วฮะเริ่มการต่อสู้แล้วมาหน่วยสบไกรของเราใส่มาเยอะมากๆนะ,ะคราวนี้จะสู้ไหวหรือเปล่าครับโอ้โหเรียกว่านัวมารุมมาตุ้มมากๆะฮะบูมเมอร์พยายามกระโดดเข้าใส่แล้วเป็นไงฮะหน่วย MGL ของเราจะยิงซอมบี้ตกได้หรือเปล่าฮะ ยิงไปไหนก็ไม่รู้ครับแต่ถือว่าโดนบ้างอยู่เหมือนกันนะฮะและสอมบี้น่าจะกระเด็นร่วงไปหลายตัวอยู่ฮะและคราวนี้ครับสอมบี้บุกเข้ามาในด่านแรกได้ครับหน่วยไทรเฟิลเออหน่วยสไนเปอร์ของเราฮะโดนกัดคอตายเป็นที่เรียบร้อยและคราวนี้ครับหน่วยสมไรย,ยังสู้อยู่ฮะพยายามต้านทานไว้ให้ถึงที่สุดนะฮะและโดนดึงเข้าไปนะหน่วยไหนไม่รู้นะฮะน่าเป็นหน่วยสไนเปอร์หรือเปล่าครับไม่ใช่ฮะเป็นหน่วย MGL นะฮะโดนดึงกระชากลงไปจากด้านบนนะฮะและคราวนี้ครับสอมบี้บุกถึงเป็นที่เรียบร้อยกระโดดข้ามลลงมาาแวตตกเตยไปฮนะ แล้วพยายามบุกเข้ามาฮะซอมบี้บุกเข้ามาโดนฟาดตายไปฮะกระโดดเข้ามาแบบนี้โดนฟาดแน่นอนะฮะหน่วยสมูไรของเราทําได้ดีมากๆและเนิร์สพยายามปลายาเข้ามาใส่แบบนี้ฮะและคราวนีครับหน่วยสมูไรของเราโดนดูดเลือดตายไปอีกหนึ่งะโดนรุมนะฮะและหน่วยโลกของเราทําไงกันได้ดีกันได้ดีแล้วเอาโล่ฟาดหน่วยสมูไรเข้ามาช่วยแล้วบุกเข้ามาช่วยฟาดซอมบี้กระจุยหายไป2และโดนกัดด้านหลังแล้วฟันเรียบร้อยฮุกเกอร์ตายและถึงนางพยาบาลเรียบร้อยฟาดตายครับสุดท้ายฮะ ยังสามารถต้านทานได้อยู่แต่เท่านั้นยังไม่พอฮะคุณผู้ชมฮะเราเนี่ยจะใส่แทงเกอร์ตัวสุดท้ายไปด้วยนะฮะการที่ผมเนี่ยไม่นําแทงเกอร์ไปไว้หน้าสุดเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมฮะเพราะว่านะฮะผมเนี่ยจะอาศัยความสามารถของมันในการชาร์จของมิโนโทอร์เนี่ยนะพาซอมบี้ของเราเนี่ยกลูกันเข้าไปด้วยเพราะเวลามันชาร์จเนี่ยมันจะดันทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ด้านหน้ามันไปฉะนั้นเนี่ยการเอาไว้กลางๆหรือว่าหลังสุดเนี่ย เป็นตัวเลือกที่ดีมากครับไปดูกันไปมาแล้วฮะเดี๋ยวเรามาดูซอมบี้แทงเกอร์ของเราชานะและซอมบี้โดนที่และหน่วยสับไรพุ่งมาตามซอมบี้ฮะไม่รู้ว่าโดนลูกซองซัดด้วยหรือเปล่าและมาแล้วแทงเกอร์ของเรากระโดดถอยหลังออกมาและสู้พยายามสู้กับหน่วยสับไรหน่วยสับไรมีการระเบิดพลังเป็นที่เรียบร้อยปูมเกอร์ทาการระเบิดบึ้มไฟหน่วยสับไรเหลือสตัวยังไม่ตายแทงเกอร์พยายามต่อสู้อยู่และหน่วยสับไรล่วงตกเหวไปฮะน่าจะโดนซอมบี้ผลักลงไปฮะและคราวนี้ครับ หน่วยสับไรพยายามสู้อยู่และแทงเกอร์โดนยาพิษไปพุ่งเข้าใส่หน่วยด้านบนไปฮะริรู้ว่าทัานใยบนกับไทเปอร์ร่วมแบบนี้เรียบร้อยและผักหน่วย m อจอาจาเฮ้ยหน่วย MGL ร่วมไปพร้อมกับแทงเกอร์ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมฮะและคราวนี้ครับบุกเข้ามาทีภายในได้ท่านในพนโดนกัดคอตายและนี่ฮะรีรู้ว่าหน่วย MGL กับไทเปอร์มือแนษยิงพวกเดียวเองไปเป็นที่เรียบร้อยกับหน่วย MGL อซอมบี้พยายามกระโดดกัดกระโดดเลยไปฮะ g l อโดนอมบี้กัดตายเป็นที่เรียบร้อยอยังเหลือ,อยังเหลือด้านในยังเหลือด้านไงปายาพิษใสไปก่อนนะฮะยังไงสิยังไงสิอุ้ยโดนไฮเปอร์ยิงร่วงไปแล้วฮะเออล้มล้มล้มคอมืมมอมนเออเรียบร้อยครับ หน่วยซอมบี้ไม่สามารถบุกทะลวงได้เลยคุณผู้ชมฮะเอาล่ะเป็นไงกันบ้างครับสาหรับหน่วยต่อต้านซอมบี้หน่วยใหม่ของเราฮะชอบกันหรือเปล่าฮะเรียกว่าเป็นพลโจมตรีระยะใกล้ที่สามารถฟาดฟันซอมบี้ได้ดีมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะฮะและสําหรับใครที่ชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับและใครเนี่ยที่คิดชื่อนะฮะหน่วยใหม่ของเราออกเนี่ยสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะไว้เจอใหม่คลิปหน้าสําหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อนไปก่อนนะจ๊ะบายจ้า